น้องมีใบด่างเผือกด่างธรรมชาติ สวยงามครบจริงๆค่ะ มดตายเกลี้ยง ใช้ได้ทั้งบำรุงบอนสี ป้องกันและกำจัดศัตรูพืช รับปุ๋ยที่เราลาดลดลงไปได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ มีใบสวยงามสมบูรณ์ ไม่มีร่องรอยการกัดกิน ก่อนจะรับชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นก็จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ บอนสีกระถางนี้น้องมีชื่อว่าบอนสีเพชรสุวรรณโชติค่ะ ช่วงที่บอนสีมีกระแสแรง บอนสีเพชรสุวรรณโชติเป็นบอนสีตัวหนึ่งที่เคยเป็นบอนสีตัวแรงมาก่อนค่ะ ซึ่งบอนสีเพชรสุวรรณโชติเป็นบอนสีใบด่าง วิธีการเลี้ยงดูบอนสีใบด่าง เป็นการเลี้ยงบอนสีค่อนข้างยากกว่าบอนสีใบป้ายค่ะ และนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของต้นเองค่ะ หากท่านใดมีความคิดเห็นอื่นๆ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงบอนสีใบด่าง และบอนสีใบป้ายกันได้เลยค่ะ ทุกท่านจะเห็นว่าบอนสีกระถางนี้ น้องมีใบด่างเผือกด่างธรรมชาติ สวยงามครบจริงๆค่ะ ต้องขอยอมรับความจริงสำหรับการปลูกบอนสีใบด่างที่เป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะ ในการรักษาใบด่างของบอนสีให้มีความงดงามได้เป็นเวลานานๆ ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยค่ะ สิ่งสำคัญนอกจากปุ๋ยสูตรต่างๆแล้ว สูตรน้ำยากำจัดแมลงศัตรูพืชต่างๆ ที่เป็นทั้งสูตรกำจัดศัตรูพืช และเป็นทั้งสูตรบำรุงบอนสี รวมถึงต้นไม้ทุกชนิดได้ด้วย ซึ่งเป็นสูตรที่ต้นจะมาแชร์วันนี้ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของสูตรในวันนี้ 1. หอมแดงค่ะ หอมแดงเป็นพืชที่มีหัวใต้ดิน มีธาตุซัลเฟอร์ ซึ่งเป็นธาตุที่มีกลิ่นเหม็น มีธาตุฟอสฟอรัส มีธาตุเหล็ก มีธาตุแคลเซียม และธาตุแมกนีเซียม ซึ่งเป็นสารอาหารของพืชโดยตรงค่ะ และส่วนผสมที่ 2 ก็คือกระเทียม มีธาตุกำมะถัน มีกลิ่นฉุนเช่นกัน และกระเทียมมีฤทธิ์เป็นกรดช่วยฆ่าแบคทีเรีย นอกจากนี้กระเทียมยังมีธาตุโพแทสเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุแคลเซียม ธาตุเหล็ก ธาตุแมงกานีส ธาตุทุกชนิดที่กล่าวมา เป็นสารอาหารบำรุง บอนสี รวมถึงต้นไม้ทุกชนิดค่ะ ส่วนผสมที่ 3 เราใช้น้ำเปล่าจำนวน 1 ลิตรค่ะ นำหอมกระเทียมที่ผ่านการตำเสร็จแล้ว ตักมาผสมกับน้ำที่เตรียมไว้ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้ทำการกรองเอาน้ำที่ได้ ไปฉีดพ่นได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องหมักเลยค่ะ ส่วนผสมที่ 4 น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานเป็นสารจับใบ เมื่อเราฉีดสารจับใบผสมกับส่วนผสมอื่นๆ กำจัดแมลงจะไปเคลือบที่ใบ เพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยากำจัดแมลงมดเพี้ยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ก่อนการใส่ปุ๋ยบำรุงทุกครั้ง แนะนำให้ทำการพรวนดิน ประโยชน์ในการพรวนดินจะทำให้บอนสีและต้นไม้ทุกชนิดมีระบบรากที่ดี เมื่อทำการราดรดปุ๋ยลงไป ระบบรากก็สามารถที่จะรับปุ๋ยที่เราราดรดลงไปได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เวลาในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้ควรใช้ในช่วงพลบค่ำเพราะศัตรูพืชออกหากินตอนกลางคืนค่ะ น้ำยาปุ๋ยสูตรนี้สามารถใช้ได้กับบอนสีพืชผักสวนครัว อย่างเช่นพริกทำให้พริกดกคั่วเหนียวเก็บกินได้ตลอดปีเลยค่ะ เดี๋ยวเรานำน้ำยาสูตรนี้มาทดสอบกับมดค่ะ ลองฉีดมดดูนะคะ ว่าจะได้ผลหรือเปล่า นี่เลยค่ะ มดตายเกลี้ยง ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับมด ลองทำใช้ดูนะคะ ความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้ 3-5 วันต่อ 1 ครั้งเลยค่ะ เพราะด้วยน้ำยาสูตรนี้เป็นแบบปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพไม่มีสารเคมี ดังนั้นเราสามารถใช้กับบอนสีพืชผักสวนครัวรวมถึงต้นพริกได้บ่อยๆ เพื่อไม่ให้มดแมลง เพี้ย หนอน และศัตรูพืชอื่นๆ มารบกวนต้นไม้ของเราค่ะ จะเห็นว่าบอนสีทั้งที่เป็นบอนสีใบด่างและบอนสีใบป้าย มีใบสวยงามสมบูรณ์ ไม่มีร่องรอยการกัดกินหรือทำลายจากแมลง หนอน เพลี้ย และศัตรูพืชต่างๆเลยค่ะ ดังนั้นนอกจากที่จะต้องทำปุ๋ยสำหรับการบำรุงบอนสีและต้นไม้แล้ว ยังต้องทำปุ๋ยที่ป้องกันและกำจัดแมลง หนอน เพลี้ย ศัตรูพืชอื่นๆด้วยค่ะ แต่สูตรที่แอดมินได้แชร์ไปนี้ใช้ได้ทั้งบำรุงบอนสี ป้องกันและกำจัดศัตรูพืชได้ทุกชนิดค่ะสำหรับหลายๆท่านที่ทำสูตรต่างๆที่ต้นได้แชร์ไปแล้วคอมเมนต์ว่าไม่ได้ผลลองทำใหม่ค่ะ แล้วแนะนำให้ใช้ตามกำหนดเวลาที่ต้นได้แจ้งไปในคลิปได้ผลแน่นอนค่ะ ผลลัพธ์อีกอย่างที่แอดมินอยากนำมาโชว์สำหรับสูตรบำรุงสูตรนี้นั่นก็คือ พริกที่ต้นปลูกไว้ในกระถางค่ะ หลังจากที่ต้นฉีดสูตรนี้ไป พริกมีใบเขียว ไม่มีใบหงิกใบงอ ออกดอกตลอด เก็บกินได้ทั้งปี เพลี้ย แมลง มด หายเกลี้ยง ไม่มีมารบกวนเลยค่ะ ปุ๋ยหรือสูตรบำรุงสูตรนี้สามารถใช้ได้กับบอนสีและพืชผักทุกชนิด ลองทำดูค่ะ ต้นขอย้ำได้ผลแน่นอน เหมาะสำหรับท่านที่ปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเอง หรือจะเอาไว้ขายแบบผักปลอดสารพิษก็ได้เช่นกันค่ะ รายละเอียดจากคลิปนี้ต้นหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับผู้ที่มีใจรักในการปลูกทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ